สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรประกบคู่กัน เอาแบบง่ายๆ แต่ก็เข้าอยู่ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย มาดูกันเลย โอ้ยแบตมันสีเบิดหมด ประจำวันที่ อันนี้ยังไม่ทันได้แกะ บน จับคู่บน ตาจืนกันหมดแล้วนะ 5แล้ว บนที่5แล้ว ขอบคุณ ประจำวันที่ 16/7/67 อันนี้เป็นที่เขียนบอกกึกกึกกักกัก เราจะใช้ ย้อนหลังดูคือ503 503 593เลขออกไปที่5 9 3ล่างไปที่31แม่นบ่42ตัว <laughs> โอ้ล่างไปที่42นะคะ42เดี๋ยวงงเดี๋ยวงง น้อยๆเยอะๆเขียนแต่กินน้อยๆมันเอาไปใหญ่ๆเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง10ล่าง แสนบวก10ล่าง ยกลงมาเลยก็คือ5บวก4แล้วเราใช้10ล่างบวกหน่วยล่างแค่นี้แหละเอาง่ายๆ10ล่างบวกหน่วยล่างนี้เราจะ4บวก2เท่ากับ6เราจะยกมาทั้งหมดเลยนะคะ4บวก5เป็น9 0 1เอาไป9ชุดเลยนะ9 0ก็ได้ไม่เอา1ก็ได้ แต่เพิ่มกันหลุด เราจะใช้หน่วยล่างมาเลย10ล่างมาเลยค่ะ คือ4 2 2กับ4บวกกันเท่ากับ6มาเลย ให้ท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังเลยบวกกันย้อนหลังมันจะมา1ตัวหรือถึง2ตัวนะ2ตัวมา1ตัว3ตัวมา1ตัว จับคู่ก็คือ9 4 9 2 9 6 0 4 0 2 0 6 9ชุดเอาไป9ชุดเลย1 4 1 2 1 6แต่เลขเราเด่น4กับ0 9ไม่มี1ไม่มี9ไม่มีตัดออกไปเลย เราก็จะเอาแต่พวกนี้4 3ชุด เลขออกไปคือ0 4หลักร้อยของเรามาแต่ที่ไหน มันมีหลายสูตรเนาะ เราจะใช้นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้บวก9แล้วก็ใช้หลักพัน3บวก3ลองดูนะคะมันจะชนกันไหม แต่ ได้6 7 8 9 พันบวกหน่วยบน เออ ใช่ ไม่เข้าเลย ไม่เข้างวดที่แล้ว 3 บวก 3 เป็น 6 7 8 9 5 3 9 7 8 9 0 โอ้ เลขหลักร้อยคือ <laughs> ไม่เหมือนที่ทำไว้เลย เลขออกไปที่ 5 4 0 4 4 5 0 4 ผิดนะ มันผิดสลับหลักผิดด้วยจ้ะ 0 3 สลับหลักพันผิด เห็นไหมมันดึงบวกผิด เอาใหม่ เอาใหม่ มันจะได้ 3 3 บวก 3 0 บวก 3 3 4 5 6 มันจะหลักร้อยอ่ะ มี 5 6 4 5 6 แล้วเราจะใช้นี่หลักหน่วยครั้งที่ 1 คือ 4 4 5 6 7 ส่วนที่ 4 5 หลักร้อยนะคะนี่ เอาหลักร้อยส่วน 0 0 2 0 นี่ก็มันส่วนที่ 4 กับ 5 อันนี้ไม่ชนเอาตัดไป หลักร้อยลงให้แล้วสองสูตร เดี๋ยวจะลงให้อีกอยู่ เป็นงวดหน้าแหละจะหลักร้อยสูตร ลงให้เรื่อยๆ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ มันชอบผิดได้ 518 504 เอามือเบิดอีกแล้ว จะได้แกะใหม่ ของใหม่ก็เขียนไม่ออกถ้าไม่แช่น้ำร้อนก่อน ล่างไปที่ 31 เหมือนเดิมเราใช้ตัวนี้กับตัวนี้ ยกลงมาคือ5บวก3เราใช้3บวกกันกับ1เท่ากับ5บวก3เท่ากับ8 9 0เอา9ชุด เอา3มาไว้นี่เลย3บวก1เท่ากับ4เอาเลยจับคู่กันเลย ก็คือ 83 81 84 93 91 94 03 01 04หลักร้อยก็เหมือนเดิม1บวก0 1 2 3โอ้1บวก4 1บวก4เท่ากับ5 6 7 8หน่วยที่1ก็คือ8มาที่5 6หมดเวลาแล้ว5 0 3 6 0 3มันชนกันที่6เอาที่6นี่แหละไปเวลาไปแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ ปัจจุบันคือ 434 434 503 89 แสน 4 บวก 8 นะคะ เท่ากับ 2 3 4 เราเอา 8 นี้ลงมาเลย 8 บวก 9 เท่ากับ x 8 บวก 9 เท่ากับ 7 เอาง่ายๆ จับคู่ก็คือ 2 8 2 9 2 7 3 8 3 9 3 7 4 8 4 9 4 7 ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ หลักร้อยของเราก็คือ 3 บวก พันคือ 4 บวกหลักหน่วย 3 เท่ากับ 7 8 9 0 แล้วเราใช้ 9 มาเลย 9 เดินแต้ม 9 0 1 2 เราใช้ 5 บวก 3 5 บวก 3 บวก 9 9 ละ 10 11 12 2 บวก 5 เป็น 7 7 8 9 0 หลักร้อย 3 สูตรชนนะคะ ชนมาที่ 90 90 3 สูตรเลยนะคะ 90 แล้ว 8 นี้อีกส่วน 2 สูตรกันไว้คือ 8 90 กันคือ 8 จับใส่คู่ จับเองนะคะ หลักร้อยก็มีครบ จับเองก็คือชอบตัวไหนก็จับไปตัวนั้น แต่แอดจะชอบ 3 7 9 3 7 0 2 7 9 2 8 ทำไมต้องเอาเยอะด้วยหลักร้อย <laughs> มันน้อย แล้วก็ 8 กันไว้ 8 2 7 นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จัดไป 27 มันดัง 37 คงจะไม่ดังเกิน อย่าลืมผ่านมาเป็น 93 เอาไปที่ 37 ตัวเดียว 93 38 28 เลขแค่ 8 ชุดเอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตัวไหนชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่านไป นี่แหละ 2 หาง 027 827 กันไว้ สี่ชุดสี่หาง ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ชมคลิปนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า